เรามาทำความรู้จักกับประวัติเรื่องราวของนักรบผู้ชนะสิบทิศ พระเจ้าบุเรงนอง แห่งหงสาวดีกันไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในหน้าประวัติศาสตร์พม่า มีพระนามหนึ่งที่ผู้คนกล่าวขานว่าเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือพระเจ้าบุเรงนอง แห่งหงสาวดี พระเจ้าบุเรงนอง ประสูติเมื่อพศ สองพันหกสิบเจ็ด ที่ราชวงศ์ตองอู พระนามเดิมว่าตะคินละ ซึ่งเป็นพระนามเดิมที่พระองค์ใช้ก่อนขึ้นครองราชย์ ต่อมาพระองค์ทรงใช้พระนามอย่างเป็นทางการว่า บุเรงนองกะ ยอดินนรธา ทรงเป็นเชื้อสายกษัตริย์ เติบโตท่ามกลางความวุ่นวายของบ้านเมือง ในวัยหนุ่ม พระองค์ทรงเก่งกล้าทั้งการศึกและการปกครอง จนได้รับความไว้วางใจจากพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ให้เป็นคู่พระทัยและขุนพลใกล้ชิด หลังการสิ้นพระชนของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ บ้านเมืองเข้าสู่ความวุ่นวาย แต่บุเรงนองสามารถรวบรวมไพร่พล และก้าวขึ้นครองราชย์แห่งหงสาวดีได้สำเร็จ เมื่อขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงเริ่มทำศึกกวาดล้างอาณาจักรรอบด้าน ทั้งชนะล้านนา หลานช้าง มณีปุระ และหัวเมืองมอญ แม้แต่กรุงศรีอยุธยา อาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดในแผ่นดินสยาม ก็ยังต้องเผชิญกองทัพหงสาวดี และยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าบุเรงนอง อำนาจของพระเจ้าบุเรงนองแผ่ไพศาลออกไปทุกทิศ ผู้คนในพม่า ไทย ลาว และมณีปุระ ต่างขนานนามพระองค์ว่า ผู้ชนะสิบทิศ พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงนักรบ หากยังทรงสร้างระบบการปกครองที่เข้มแข็ง จัดเก็บส่วย ภาษี และกำหนดกฎระเบียบให้ราชอาณาจักรเป็นปึกแผ่น แม้บั้นปลายชีวิตจะเหน็ดเหนื่อยจากศึกไม่สิ้นสุด พระองค์ก็ทิ้งมรดกทางการปกครอง และอาณาจักรที่กว้างใหญ่ที่สุดในภูมิภาคไว้ พระเจ้าบุเรงนองจึงถูกจารึกไว้ในฐานะ ผู้ชนะสิบทิศ กษัตริย์ผู้รวบรวมแผ่นดิน และสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นยังไงกันบ้าง หากชอบคลิปที่ได้ความรู้แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ